หกโมงครึ่งแล้วนะครับ อากาศยัง เย็นมาก ดู วิวทิวทัศน์โดยรอบ โอ้โห สุดสุดจริง อยากให้ได้มา มาลอง ดูโดยรอบนะ หกโมงครึ่งแล้ว ยังมองไม่เห็นอะไร ยังมองเห็นในระยะ หกเจ็ดเมตร นอกนั้น สุด ตอนนี้นั่ง อยู่คนเดียวยันเช้า อากาศสุดจริงครับ อยากเก็บบรรยากาศนี้ไว้ แบ่งๆกันชมครับ สุดจริง บรรยากาศ หาไม่ได้อีกแล้ว ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทครับ วิวหลัก ล้าน บรรยากาศวิวหลักล้านครับ ปิดไฟฉายกัน โอ้ แบ่งแบ่งกันชมครับ บรรยากาศวิวหลักล้านเช้านี้ เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ อ่า เขาหน้าผา ยู เอฟ โอ ครับ อยู่ใกล้ๆกับ หน้าผาศิลาทอง โคราชครับ บรรยากาศเช้านี้ที่โคราช <laughs> พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ <laughs> บันทึกไว้ เช้ามาสดชื่นเลย หายแห้งเลยครับ ยังมองไม่เห็นวิว เดี๋ยวถ้าหมอกลงเดี๋ยวจะบันทึกวิดีโออีกที เดี๋ยวรอหมอกลง เดี๋ยวจะพาชม ทิวสัน เขื่อนบรรยากาศรอบเขื่อนของลำตะคอง โอเคครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ